สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เช้าวันพุธที่ 14 สิงหาคมแล้วนะคะ เช้านี้นะคะก่อนไปทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวพี่ปณีก็จะมาตัดแต่งกอตะไคร้หอมนะคะ หลังจากที่ตัดส่งลูกค้าไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตัดแต่งกอเขาหน่อยนะคะ ให้มันโปร่งๆนะคะ ใบตะไคร้หอมเนี่ย หลังจากที่ตัดส่งลูกค้าไปเนี่ย ตอนนี้ใบมันก็งอกยาวมาเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปตัดกันค่ะ ตรงใบด้านบนนี้นะคะ ที่เห็นเป็นรอยตัดตรงนี้นะคะ นั่นก็คือว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตัดส่งลูกค้าที่เขาสั่งมาผ่านทาง Shopee นะคะ แค่อาทิตย์เดียวนะคะ ตอนนี้ใบตะไคร้เนี่ยมันก็งอกยาวมา เกินฟุตแล้วละค่ะ ทีนี้ตรงบริเวณโคนต้นนะคะ ของกอตะไคร้นี่นะคะ มันก็จะ มีใบครึ้มอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งใบตะไคร้นะคะ ให้กอเขาโปร่งๆนะคะ ลำต้นเขาจะได้ โตขึ้นนะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะ กอนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะ ก็ใช้กรรไกรธรรมดานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้นี่แทบจะมองไม่เห็น กอตะไคร้เลยนะคะ หลังจากที่ตัดไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ตัดให้รอบกอเลยนะคะ นี่นะคะ ที่มัน ย้อยๆนี่นะคะ ครึ้มๆเนี่ย เดี๋ยวจะออกให้หมดเลยนะคะ นะคะ ใบตะไคร้หอมที่ตัดแล้วนะคะ ก็เอาคลุมหน้าดินไปเลยค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นการเก็บความชื้นในดินไว้นะคะ แล้วก็ไม่ให้หญ้ามันขึ้นมานะคะ เพราะว่าใบตะไคร้มันก็จะคลุมปิด หมดเลยนะคะ ยิ่งตัดมันก็จะยิ่งงามนะคะ ใบตะไคร้หอมเนี่ยมันจะงอกเร็วมากค่ะ งอกเร็วจริงๆนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดแต่งไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว2กอนะคะ ยังครึ้มอยู่ค่ะ เดี๋ยวจัดการกอนี้อีกสักหนึ่งกอ แล้วค่อยไปอาบน้ำแต่งตัวกัน ไปทำงานประจำกันค่ะ เรียบร้อยอีกหนึ่งกอนะคะ โอเคค่ะ เช้าวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยอีกเช่นเคยนะคะ ตัดแต่งกอตะไคร้นะคะ เรียบร้อยก็ถึงเวลาไป เตรียมตัวไปทำงานประจำแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม Ppfarm99 เพียงพอที่พอเพียงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ